สวัสดีครับพบกับผมเปาเป็นโค้ยนะครับวันนี้เราพามาชมที่ BBJ Koi House นะครับว่าปลาคาร์ฟเกรดพรีเมียมที่ญี่ปุ่นเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ พบกับบ่อแรกนะครับเป็นบ่อเกรดพรีเมียมที่ทาง BJ นะครับทำการคัดสรรมาเขาบ่อนี้ทำการติด chiller นะครับเพื่อปรับอุณหภูมิให้ปลานั้นมีสีสันค่อนข้างเข้มนะครับแล้วก็เหมือนปลาที่อยู่ญี่ปุ่นมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด3บ่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ่อใหญ่กันข้างในดีกว่าครับ นี่ครับอันนี้เป็นบ่อใหญ่ที่ BBJ นะครับอันนี้ก็ขนาด100 ตันนะครับแต่ว่าสิ่งแรกที่เราสะดุดนี่จะเห็นนี่จะมีวัสดุกรองนะครับหลากหลายมากเลยครับโดยนี่ ช่องสุดท้ายนะครับผมไล่จากท้ายสุดมาก่อนเลยนี่จะเป็นหินยีโน่นะครับจะเห็นว่าใส่แบบอัดแน่นเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น แผ่นกรอง JFM เกรดพรีเมียมนะครับหนาพิเศษถึง5เซนนะครับเราใส่อัดแน่นทั้งหมด2ช่องเลยครับอันนี้ทางวินโค้มาทำการติดตั้งให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูปลาที่บ่อนี้กันจะเห็นว่าบ่อใหญ่เนี่ย น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแล้วก็มีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น chiller มีน้ำตกนะครับเพิ่มเสริมอุณหภูมิในน้ำให้ดีขึ้นนะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ drum filter นะครับเป็นระบบกรองตั้งแต่ด่านแรกนะครับเพื่อทำการกรองแล้วก็ให้มีพวกของเสียละเอียดเล็กๆนะครับมาทำการเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ในชั้นถัดๆไปนะครับโดยในแต่ละบ่อนะครับจะเห็นว่าบ่อนี้จะเป็นบ่อที่คัดปลามาค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ โดยเห็นได้ว่าเนี่ยปลาแต่ละตัวนะครับนี่ดูคุณภาพโครงสร้างนะครับค่อนข้างใหญ่และมีความหนามีความสวยนะครับเน้นมากๆเลยนะครับแล้วก็น้ำนั้นค่อนข้างดีมากนะครับเพราะว่าเจ้าของบ่อนั้นใส่ใจในเรื่องของการดูแลปลาเพราะว่าคอนเซปต์ของเจ้าของบ่อนะครับจะเป็นเรื่องของการเลือกปลามาไว้เลี้ยงเองนะครับเขาก็จะบินไปญี่ปุ่นทุกปีนะครับเพื่อทำการคัดปลาเกรดคุณภาพนะครับเหมือนมาเลี้ยงเองที่บ้านแต่ว่าแบ่งจำหน่ายบ้างนะครับเพื่อให้กับลูกค้าหรือคนที่รักปลาเหมือนกันนะครับได้ไปเลี้ยงชื่นชมเหมือนที่เขารักนะครับ โดยถัดไปนะครับก็จะมี3บ่อนะครับก็จะเป็น3บ่อที่เอาไว้ขุนนะครับพวกโตไซต่างๆนะครับก็จะมีปลาที่กำลังจะทำการติด chiller เช่นเดียวกันนะครับโดยบ่อตรงนี้เราก็ทำการติดแผ่น JFM เหมือนกันนะครับแล้วก็มีไม่ว่าเป็น PNS ball นะครับแล้วมีพวกหินดาวเหมือนกันนะครับหินยีโน่ครับอยู่ในช่องนี้แล้วก็บ่อพวกนี้ครับก็ที่เขาไว้ขุนปลาครับสวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับคุณเปา
ครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นเจ้าของฟาร์มสุดยอดมากครับเลือกปลามาเหมือนเอาไว้เลี้ยงเองนะครับแล้วก็แบ่งให้กับคนที่รักปลาเหมือนผมนะครับผมก็ชอบฟาร์มนี้มากๆนะครับแล้วที่ BBJ แห่งนี้ก็ ยังมีพวกธรรมาสบะนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านอยากไปเลี้ยงปลาในตู้ หรือจะเลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟนะก็ยังมีหลากหลายให้เลือกนะครับ ก็จะมีบ่อธรรมาสบะที่นำเข้าจากฟาร์มไดนิชิโดยตรงนะครับ ซึ่งจะเป็นปลาที่เกรดคุณภาพคัดสรรโดยพี่โอเองนะครับ เพราะนั้นปลาที่นี่นะครับจะเป็นปลาเกรดคัดสรรทุกตัวนะครับ เพราะนั้นท่านใดนะครับอยากได้ปลาดีๆนะครับลองมาเลือกชมที่ BBJ มาเที่ยวเล่นมาดูปลาเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์มากเลยนะครับ